ใครที่กำลังมองหาหูฟัง In-Ear Gaming นะครับผมก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผม Truthear X Clinical Zero ที่ผมใส่อยู่นี่เลยนะครับ เสียงชัดเบสแน่น ผม search เจ็บอยู่บ้านใหญ่นี่ผมได้ยินตั้งแต่บ้านฟ้าครับผม แล้วก็ตัดเสียงรบกวนดีด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับจุกหูฟังนะครับ เลือกเปลี่ยนได้หลายขนาดนะครับ ตามไซส์รูหูของเราเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับที่มุมซ้ายล่าง เข้าไปจัดกันได้เลยครับผม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้ครับมันง่ายเออเดี๋ยวไปทำคลิปดีกว่า เดี๋ยวสอนให้ครับ เดี๋ยวเปิดเนี่ยสอนใน stream เนี่ยแป๊บเดียวเอง มันทำง่ายมาก ใช้ง่ายครับ เข้าใจง่าย ไม่ยากเลยอ่ะ
I expected more from you.
อ้าววิ่งติดไปสัตว์ สวัสดีมัม ช้อนยังน้อง ร่วมเป็นขี้เลยตอนนี้ กูโทรไปบอกเออกูโทรไปบอกไอ้ทำเองอะว่าให้ลงมาหน่อย น้องกูจะเข้ากูบอกเงี้ยอืม เพื่อนผมมันขายแล้วเพื่อนเพื่อนมึงใช้โค้ดจากกูหรือเปล่า
Playtime is over.
อ๋อช่องนี้โอเคได้รู้เรื่อง สวัสดีครับผมอาคีสวัสดีครับเอ้ยกด member ด้วยหรอ ขอบคุณครับ มึงซื้อมาตอนเท่าไหร่มัม น้อง แต่ไม่ต้องกลัว กูซื้อเมื่อวานกูจะดอยกับมึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นใจเย็น กูเห็นละ อ่าเรียบร้อยหาไม่เจอแต่เธอไม่มี แล้วสรุปมันคุยเสร็จแล้วว่าไงอะ ปูตินอะ ไม่ต้องกดดีกว่าเอ้าทำไมไม่ต้องกดอะก็ต้องกดหรือเปล่า member ก็ต้องกด กดชื่อจะได้เขียว โอ้โหเยี่ยหมอกลงอีกแล้ว ไอ้ที่นี่มันวิ่งไปเลยอีกแล้ววะมึงแม่งเอ้ยมึงมองอะไรหน่อยได้ไหมล่ะเฟิงหมิ่นนะฮัลโหลมึงไม่มองผีเลยอ่ะมึงไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
Too bad you won't make it much further.
ห้าโมงสหรัฐเหรอห้าโมงสหรัฐนี่คือกี่โมงที่นี่ ใช่บอกคือบัคครับถูกต้อง เฮ้ย มันไม่ มันไม่วิ่งอะ โอ้ยแม่งมั่วได้ใจจริงๆว่ะกูโคตรชอบเลย เซอร์ญี่ปุ่น
Poor performance indeed. You will not live to see the dawn.
เข้าเข้าออกออก ออกมาใช้ skill แล้วก็เข้ามาเติม ตีสี่ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันต้องมันต้องมันต้องแถลงตอนหุ้นตอนตลาดหุ้นปิดด้วยวะ แต่กูว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าถ้าไม่มีปัญหามันก็คงจะไม่โทรคุยกัน โทรคุยกันแสดงว่าน่าจะไม่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาแบบจีนก็จะต้องไม่โทรคุยกัน ต่างคนต่างโพสต์
Do you actually think you could defeat me?
ตุกตัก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 แอบกูรู้เลยตรงนี้ ไอสัตว์ช่วยและแอบ ผมต้องหาคนที่ตายแล้วให้เจอครับ หน้าซ้ำมันแต่แรกว่ะเฮีย พอให้มันเล่นแล้วเล่นเล่นเล่นแบบนี้เลย เฮียจริงๆเลยครับ พอไม่ซ้ำก็แอบ
Seven minutes is all I could spare to play with you.
พอไมค์เมาส์ในเกม นี่ครับ ทำนักเจรจาประธานาคนแรก ที่คุยได้แม้กระทั่งคีย์บอร์ด จริง นักธุรกิจอะเนาะ เจอแล้วไอสัตว์รอบนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่แอบ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย เอา ออกมาทำไมอะ ออกมาทำไมน้องออกมาทำไมน้อง ท่านชาติสวัสดีครับ ไอสัตว์มัวแต่ดูมัวแต่อ่านแชทเพลิน จะรออุ้มจะรอแขวนเสาขาวเพราะว่าอุ้มแล้วมันล็อกเครื่อง ช่วยว้าวกลับไปเลย ไนเซอร์
I'll see you dead. Let's finish this.